อาหารสำหรับคนที่มีภาวะลำไส้รั่วเนี่ยควรจะกินอาหารประเภทไหนอย่างไร ในคลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นนะขอให้ทุกคนเนาะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะลำไส้รั่วกันสักนิดนึงนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ซึ่งภาวะลำไส้รั่วเนี่ยนะมันเป็นภาวะที่เราทุกคนที่เป็นนะ สมมติถ้าใครเคยเป็นนะคะ มันเกิดมาจากภาวะของการทำผิดระบบของร่างกาย จนกระทั่งไปทำให้ภายในเขาเรียกว่าภายในลำไส้เนี่ยจะมีผนังผนังลำไส้เนาะไอ้ตรงเยื่อบุผนังลำไส้เนี่ยมันจะมีเซลล์เซลล์ที่เขาเรียกว่าเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้เนี่ยเกิดอาการบวมอะค่ะพอเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้เกิดอาการบวม การบวมมันก็จะเกิดช่องว่างทุกคน ช่องว่างของตรงเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้เนี่ยพอบวมปุ๊บเกิดช่องว่างตามรูปที่ทุกคนเห็นนะ พอเกิดการบวม มันก็จะเกิดช่องว่าง การเกิดช่องว่างตัวเนี้ยไอ้พวกสารพิษหรือว่าการย่อยที่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วมันก็มีการเล็ดลอดเข้าไปในกระแสเลือดเนาะพอเข้าไปในกระแสเลือดปุ๊บไอ้ตัวสารพิษหรือว่าการย่อยที่ไม่สมบูรณ์แบบอาหารพวกนี้มันเข้าไปมันก็ไปก่อปัญหาทำให้เกิดปัญหากับร่างกาย ซึ่งคนที่มีภาวะลำไส้รั่วก็จะมีอาการต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นอาการอ่อนเพลียนะคะ อาการที่มือปลายมือปลายเท้าเย็น อาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย แล้วก็บางคนก็จะมีภาวะผื่น ภูมิแพ้ผิวหนังก็มี บางคนก็บวม บางคนก็อ้วน บางคนก็มีสิวอะไรพวกนี้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอาการของภาวะลำไส้รั่วนะ แต่ทีนี้สาเหตุมันมาจากอะไร สาเหตุก็คือว่า ลำไส้ถูกรบกวนนะคะทุกคน การถูกรบกวนตรงเนี้ยก็คือว่าไปใช้งานเขาเกินกำลังเนาะ แล้วเขาไม่มีเขาเรียกว่าขาดประสิทธิภาพด้วย แล้วเราก็ไปใช้งานเขาเกินด้วย การขาดประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่น การใช้เอาการใช้งานเกินก่อน บางคนเนี่ยมีระบบลำไส้ที่ไม่สามารถย่อยนมวัวได้ แต่ก็ดื่มนมวัวเนาะ บางคนเนี่ยมีระบบความบกพร่องอะเนาะ เขาเรียกว่าโรคเนี่ยมันจะเกิดมาจากสองปัจจัยนะทุกคน ก็คือบกพร่องมาตั้งแต่เกิด กับอันที่สองก็คือขาดสารอาหาร อันที่สามก็คือ พิษสะสมเกินเนาะ ทีเนี้ยหลายๆคนเนี่ยจะมีความบกพร่องอยู่เดิมอยู่แล้ว พอมันมีความบกพร่องเดิม แล้วพอไปกินนม ยกตัวอย่างนมวัว คนเอเชียย่อยนมวัวไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดภาวะ การบวมของลำไส้ หรืออาหาร ประดิษฐ์ ยกยกตัวอย่างเช่น พวกที่มีกลูเตนเนาะ อาหารแปรรูปพวกเนี้ย แล้วร่างกายลำไส้ย่อยไม่ได้ ก็จะเกิดการอักเสบบวม มันเหมือนกับอะไรที่มันเกินความสามารถมากเกินไปอะค่ะ มันก็เสียสมดุลเนาะ มันก็จะเกิดการบวมการอักเสบ อันนี้เกิดจากอาหารนะคะ อาหารนมนมวัวเนาะ อาหารประดิษฐ์ กลูเตน พวกนี้นะคะ ที่ที่พบว่ามีการแพ้ แล้วเอาตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรากินเฉพาะอาหารแล้วเราไม่ได้ไปแก้ไขด้วยการพอมีปัญหาระบบลำไส้ ถ้าเราไม่ไปใช้ยาปฏิชีวนะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นถึงขนาดลำไส้รั่วนะทุกคน ที่แรกมันก็บวมอยู่เนาะ แต่ทีเนี้ยวิวัฒนาการของยาเนี่ยล้ำค่ะ ก็ทุกคนก็ไปใช้พวกยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เนาะ ยาลดกรด ยาแก้กระเพาะ ยาต่างๆที่มันเป็นยาเคมียาปฏิชีวนะ ก็เป็นการซ้ำเติมลำไส้เข้าไปอีก แล้วซ้ำเติมกลุ่มผู้พิทักษ์ลำไส้คือกลุ่มจุลินทรีย์ตัวที่เรียกว่าโปรไบโอติกเนาะ กลุ่มโปรไบโอติกพวกนี้เขาทำหน้าที่ในการดูแลระบบของลำไส้ แต่เขาตายจากการที่ เอ่อเราใช้งานเขาเกินส่วนหนึ่ง กับอีกอันนึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยกลุ่มยาปฏิชีวนะ และอีกอันนึงที่ทำให้เกิดการอักเสบคือกลุ่มยาที่ลดปวด กลุ่มพวกกลุ่มยาอาการแก้ปวดอักเสบพวกนี้นะคะ มันก็จะทำให้เกิดลำไส้อักเสบ อันนี้คือสาเหตุที่มันทำให้เกิดการบวมการอักเสบ แล้วก็จนกระทั่งมาถึงการรั่วเนาะ เวลาการจะรั่วนะคะ ทุกคน เซลล์เยื่อบุผนังลำไส้เนี่ย เป็นเซลล์ที่เรามองด้วยตาไม่เห็นเนาะ เขาจะรั่ว เขาจะเกิดการบาดเจ็บก็คือเกิด เขาเรียกว่าอนุมูลอิสระจนกระทั่งเกิดภาวะ oxidative stress มันก็คือภาวะการอักเสบนี่แหละ ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่อย่างเงี้ย แล้วเกิดตั้งแต่เซลล์ที่เรามองด้วยตาไม่เห็นนะ มันเกิดมานานแล้วทุกคน อาสรุปอย่างนี้ แล้วพอวันหนึ่งที่มันโป๊ะเชะออกมาเป็นภาวะลำไส้รั่วซึม จนกระทั่งก่อกวนร่างกาย ใช้เวลานานนะคะ ทีนี้เวลาการแก้นะทุกคน การแก้ อันนี้ผู้ถามที่ถามเนี้ยคือถามเรื่องอาหารเนาะ จริงๆมันมีการแก้ด้วยอาหาร การแก้ด้วยเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งมันก็ต้องใช้พฤติกรรมของตัวเรา เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตเนาะ เปลี่ยนอาหาร เอาเรื่องอาหารก่อน อาหารที่จะแก้ไขภาวะลำไส้รั่วได้เนี่ย ต้องเป็นอาหารที่ไม่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบ ไม่ทำร้ายตัวโปรไบโอติก ก็คืออาหารธรรมชาติเดิม อาหารพลังงานย่อยง่าย พลังงานสะอาดนะคะ แต่ถ้าเกิดเรายังคงไปกินอาหารมีประดิษฐ์อย่างเงี้ย อาหารแปรรูป อาหารเส้น อาหารกระป๋อง อาหารขนมปังแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแข็งอ่อนอะไรก็ตามที เส้นขาว เส้นเหลือง เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เราก็ควรจะงดไปนะ ถ้าเราต้องการเอาแบบดูแลแบบอาหารจริงๆเนาะ ซึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูอาหารที่เนททำขึ้นเนี่ย เกิดจากการที่ตอนนั้นเนทมีปัญหา ระบบกระเพาะลำไส้ของร่างกายเนี่ยแบบจัดหนักมากเลยนะคะ นี่ก็เลยต้องคิดค้นอาหารขึ้นมาเอง ซึ่งอาหารที่ไม่ทำให้ลำไส้บวมก็คืออาหารเดิมแท้ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติจริงๆค่ะ ไม่มีการประดิษฐ์เลย เนี่ยก็จะกินหัวมัน หัวเผือก กินข้าวกับกล้วยนะ ทุกคนขอสารภาพเลยนะ ตอนนั้นนะคะ เพื่อจะฟื้นด้วยอาหารจริงๆจังๆ กินสามมื้อนะคะ สามมื้อสี่มื้อ โดยที่ไม่แตะอาหารประดิษฐ์เลยนะคะ แล้วก็ไม่ปรุงด้วยน้ำตาลด้วย เป็นการใช้เกลือเป็นหลัก เกลือดำ เกลือ เกลือชมพู ดอกเกลือพวกนี้ รวมถึงใช้รสชาติจากธรรมชาติเดิมของเขา คือเนตอนนั้นเนปรุงเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาลแบบ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลแล้วก็ไม่ใช้นะ อยากได้ความหวานก็ไปไปเอากล้วย กล้วยน้ำว้าหวานมากิน ถ้าอยากได้ความหวาน อยากได้ความเปรี้ยวก็ไปเอามะนาว เอามะขาม เอาสับปะรดมากิน ตอนนั้นเนทำอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าคือใช้อาหารอย่างเดียวไงคะ ไม่มีการใช้สารสกัด ก็จะทำแบบนั้น กินแบบนั้นทุกมื้อ สามมื้อ เอ่อ กระเพาะลำไส้ที่มีปัญหาแล้วเวลาปวดท้องไม่กินยา อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เนไม่กินยาไม่แตะยาเลยจาก จากที่กินยาทุกวัน ยาลดกรด ยาแก้กระเพาะ ยาปฏิชีวนะ ยาทายาอะไรพวกนี้ใช้ทุกวันนั้นก็ต้องหยุดกินไปเลยนะคะ แล้วปวดท้องทำไงล่ะคุณเนะ เนะก็ เวลาเนะปวดท้องเนะต้องกินยาสมุนไพรอ่ะทุกคน ซึ่งสมุนไพรแก้ปวดของเนะก็คือ กล้วยดิบนะคะ จะเป็นกล้วยดิบ แล้วก็จะเป็นเกลือดำบ้าง ผงถ่านบ้าง ตอนนั้นใช้ชีวิตแบบไม่ใช้สารสกัดเนาะ แล้วก็ต้องกินอาหารเคร่งครัดค่ะ ไม่ ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่กินเส้น เนะไม่มี ไม่กินเส้นมันนานเลยนะคะ ทุกคน แต่ปัจจุบันนี้ก็มีบ้างนะ เมื่อก่อนไม่กินเลยนะคะ เส้นจะไม่กินเลย ไม่กินอาหารที่เป็นอาหารซองเลย แต่ปัจจุบันนี้ยอมรับว่าเนกินอาหารได้ปกติ เพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เนดูแลอาหาร ตามระบบนี้นะ ถ้าทุกคนอยากจะดูแลอาหาร ต้องเป็นอาหารธรรมชาติเดิมเนาะ เออ แต่ทีนี้เนโชคดีก็คือเนได้ ได้การใช้สารสกัดเพิ่มเติมเข้ามา เพราะตอนที่ดูแลอาหารเนี่ย จุดอ่อนของการกินอาหารพลังงานต่ำก็คือว่าด้วยตัวเนเนี่ยเป็นคนที่มีพื้นเพในการกินข้าวกินแป้งมันก็ทำให้ย่อย ย่อยเผาผลาญง่าย มันก็ทำให้ผอมเร็วนะ แล้วมันก็ผอมมากจนเกินไปอ่ะทุกคน เนก็เลยต้องเอ่อหาตัวช่วย ซึ่งโชคดีก็ได้สารสกัด ทั้งเบต้าฮอทอน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน และโดยเฉพาะโปรไบโอติกเนี่ยช่วยมากู้ระบบของจุลินทรีย์โปรไบโอติกของเนเนาะ ปัจจุบันเนี้ยร่างกายของเนก็สามารถกินอาหารได้หลากหลายมากขึ้น กินโปรตีนที่ เขาเรียกว่าโปรตีนชงอะเนาะจากตอนนั้นอะหยุดกินไปเป็น สองสาม ปีเพราะว่ามันมีอาการลำไส้บวมนะคะ แล้วบางคนที่มาหันมาดูแลตรงนี้นะเนจะบอกอย่างนี้ว่าบางคนเนี่ยถ้าไม่เคยกินถั่วพอหันมากินถั่วก็จะมีอาการบวมเนาะ อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องโปรตีนนะคะถ้าจะดูแลระบบลำไส้รั่ว งดเนื้อสัตว์ได้ยิ่งดีเลยค่ะหยุดการกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไปเลยก่อนนะคะแล้วก็หันมากิน โปรตีนที่ได้จากผักพืชถ้าผักดิบกินไม่ได้ให้กินผักลวกนะคะแล้วก็ในหัวมันหัวเผือกเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่แล้วยังไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าถ้าเราต้องการจัดการด้วยอาหารเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีแบบเขาเรียกว่าเด็ดขาดกับอาหารแล้วจะเห็นผลนะคะแต่ถ้าวันนี้ทุกคนยังไม่ไม่ไม่จริงอะเรื่องอาหารเนาะการใช้ตัวช่วยด้วยสารสกัดก็เป็นทางเลือกสำหรับเนะมองว่ามันดีมากเลยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยรัดสั้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้ว เนะก็ยังสนับสนุนให้ทุกคนดูแลอาหารการกินนะเพราะมันคือสิ่งที่เราสามารถทำได้อย่างถาวรและให้เรารู้ว่าหลักการก่อนที่เราจะกินอะไรเราต้องรู้ว่าอะไรคือพิษสำหรับ ที่จะทำให้เกิดการอักเสบของลำไส้เราก็ต้องไปหยุดนะคะของเทียมของประดิษฐ์ยาเคมี อาหารที่ย่อยยากเนื้อสัตว์ย่อยยากถั่วย่อยยากเราก็อย่าเพิ่งกินกินหัวมันหัวเผือกไปเนาะส่วนถ้าเราอยากจะเสริมร่างกายใช้สารสกัดสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่หลังคลิปเดี๋ยวนี้จะแนะนำให้นะคะว่าจะใช้ตัวไหนอย่างไรบ้าง